สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีแฟนคลับสู่ผู้สู่คนครับ บ่ได้พ้อพ่อใหญ่ต้อมมากะเป็นเวลา 2 เดือนเศษๆ นะครับ ก็มีเอฟซีแฟนคลับทักเข้ามาถามหลายนะครับ ว่าพ่อใหญ่ต้อมไปไส คือบ่เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เว้าเรื่องเว้าราวให้ฟังแหน่ ว่ารัฐบาลเพิ่นไปจั่งใด ไร่ละ 1000 เฮาเป็นจั่งใด เงินดิจิตอลเฟส 2 เป็นจั่งใด เป็นตาได้บ่ ว่าซั่น กลุ่มหนาปึก เพิ่นว่ามีสองกลุ่มเด้ เอาไปมาแบ่งพรรคแบ่งฝ่าย แบ่งพรรคแบ่งพวกเด้พี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางพะนะ ได้ไปแล้วว่าซั่น กลุ่มหนาปึกก็พอได้อาศัยพะนะ บัดนี้มันกลุ่มหนาปึกพะนะ นี่ล่ะพี่น้องนะครับ ก็เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาแน่ ตามพ่อใหญ่ต้อมเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นร้านค้าหรือว่าเป็นตลาดนัดพี่น้องเอ้ย บางช่วงบ่กี่มื้อคืนหลังนี่พี่น้อง รู้สึกว่าคึกคักนะครับ พ่อใหญ่ต้อมเองก็มีพี่น้องนะครับ เป็นผู้ขายของนะครับ อยู่ทางตลาดนัด ก็ว่าหยุดบ่ได้แล้วช่วงนี้ ว่าซั่น ก็ขอบคุณไปทางคณะรัฐบาลนะครับ ที่ให้พี่ให้น้องเฮาพอได้หันใจได้นะครับ มื้อนี้นะครับ ได้มาพ้อกับพี่กับน้องก็คือสิมาบอกข่าวเล่าแจ้งพี่น้องเรื่องรถรานี่ละพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮานี่ละ พ่อใหญ่ต้อมก็ได้ซ่อมแซมอยู่เด้อ ก็ทันได้แล้วนะครับ ก็ไป 80 เปอร์เซ็นต์แล้วละนะครับ คันบ่ซ่อมบ่เฮ็ด หม่องใดมันเป็นฮู หม่องใดมันซอดมันหยัง เข้ากะเหี่ย พี่น้องก็เห็นหลายๆ อยู่ดอก หลายๆ คันที่เขาเจ้ามาใช้บริการ มาเกี่ยวมาหยัง คือเข้าเหี่ยแท้น้อแท้น้อนะครับ มันกับบางเทื่อก็เกี่ยวเนื่องกับการซ่อมบำรุงนะครับพี่น้อง หรือว่าคนขับมักง่ายบ่ รถดีบ่ สภาพของรถสมบูรณ์บ่นะครับ ก็ต้องตรวจเช็คกัน ก็คือมาตรฐานของพ่อใหญ่ต้อมนี่ก็พยายามพี่น้อง ที่จะให้ข้าวหกเหี่ยเสียหายน้อยที่สุด ทางเฮาคำขวัญเฮาก็บอกว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เป็นปัจจัยหลักของเฮาหนักที่ผ่านมาเลยพี่น้อง อย่างเช่นว่าเฮาเอาไปเอามาก็มีรถเกี่ยวเกิดขึ้นจากโตหนึ่งก็เป็นสองโตเป็นสามโตพี่น้องนะครับ สามโตก็ยังบ่ทันพอพี่น้องเกี่ยวอยู่ แต่ว่าพี่น้องครับ ปีนี้ โอ้ เบิ่งหน้างานหน้าการแล้ว เป็นไปทั่วพี่น้องเอ้ย นะครับ คิดว่าแล้งหนักพอสมควรเลยพี่น้อง ได้แต่หม่องคุ้มๆ หม่องโนนๆ สูงๆ ในที่พ่อใหญ่ต้อมไปหน้างานเก่าๆ เนี่ย คาดว่าบ่ต่ำกว่า 500 ไร่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวนี้ฝนก็บ่ตกนะครับ เที่ยว่าเฮาสิได้เกี่ยวข้าวอาจสิลุกลามไปอีกบ่ ถ้าฝนบ่ตก น่าสิลุกลามไปอีกหลายนะครับพี่น้อง เรื่องนี้ก็ต้องเฮ็ดข่าวนะครับ ถ่ายส่งถึงรัฐบาลนะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใด สิมีการช่วยเหลือจั่งใดบ่นะครับ จาก 2 เดือนที่ผ่านมาพี่น้องเกิดอิหยังขึ้นนะครับ กับประเทศไทยของเฮา กับรัฐบาล ทิศทางนะครับ ที่ได้รัฐบาลใหม่นะครับ เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งกับมีทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เฮาได้ผู้ใดมาแน่นะครับ มีแนวนโยบายเป็นจั่งใด ไร่ละ 1000 เฮาสิได้บ่ ภัยแล้งเฉพาะที่เฮาสิได้บ่ เกิดอีหยังขึ้นที่ผ่านๆ มา พ่อใหญ่ต้อมสิเฮ็ดคลิปเล่าเรื่องสู่พี่น้องฟัง เป็นคลิปๆ ไปนะครับ เป็นคลิปๆ ไป ได้รัฐบาลมาแบบใด อันนักร้องก็ โอ้ย พี่น้องก็เสียงดีอุบาทว์อุบาย เอาไปเอามาก็จะบ่ให้รัฐบาลได้ทำการทำงานดอก ผมว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ในภาคของประชาชน ภาคของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ว่าสิร้องหยังกะด้อกะเดี้ย ให้เพิ่นได้เฮ็ดงานเบิ่งก่อนเป็นหยัง ผิดพลาดอันไหนว่ากัน ก็บ่ได้ว่านะครับ ถ้าร้องดี ถ้าร้องถูก ไปต้องก็ยินดีส่งเสริมนะครับ แต่ว่าถ้าร้องแบบสะเปะสะปะไปมา ถ่ายรูปยังบ่ได้ก็มันก็เกินไปนะครับเนาะ ถ่ายรูปเป็นรูปไอ้หยังไอ้เพิ่นว่าเซเว่นเซเว่นนั่นล่ะ บ่ได้ ผิดจริยธรรม แล้วสิผิดหยังกะด้อกะเดี้ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิผิดตั้งแต่ย่อออกจากเฮือนก็บ่ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่พระพุทธองค์เพิ่นก็เดินธุดงค์ บางเทื่อเพิ่นก็เหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อย เพิ่นไปอันใดล่ะเพิ่นว่าเนาะ มันก็ย่อมมีมั่ง แต่ว่าที่นี่สิบ่มีซะเลย ก็บ่ต้องออกจากเฮือนแล้ว บ่ออกจากวัด เพิ่นว่าบ่ต้องลงกุฏิแล้ว บ่ได้เหยียบขี้ดินดอก เหยียบมดเหยียบแมงตายนั่น นะครับ ทุกอย่างต้องมีการหยุดหย่อนผ่อนผันแหน่ ร้องก็บ่แม่นสิร้องทุกเรื่อง เอาเรื่องที่มันหนักๆ นะ เกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติบ้านเมืองจังซี่นะครับ การได้มาซึ่งรัฐมนตรีก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย จะว่าก้อยกว่าสรรหามาได้นะครับเนาะ จักผู้ใดเฮ็ดจังใดแน่บุ แต่ละคนต้องหันมามองเบิ่งข้างหลังเจ้าของว่า เฮ็ดอิหยังไว้แด่ เฮ็ดแนวบ่ดีไว้บ่ โอ้ ให้ว่า พอตอบว่า ปรากฏการณ์แปลกๆ นะครับ เกิดปรากฏการณ์ที่แปลกมากเลยนะครับ ใน 2 เดือนเศษที่ผ่านมา ก็มีหลายเรื่องพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น สส นะครับ ที่เป็นหัวใจเกษตรกร แต่ว่าก็บ่ได้ไปนั่งในกระทรวงเกษตรนะครับ ก็พยายามออกมาเรียกร้องนะครับ ว่าไร่ละพันควรที่สิคืนมาสู่พี่สู่น้องเฮา เพราะต้องไปเห็นว่าน่าเสียควรแบบนั้นนะครับ เป็นเช่นคล้ายๆ เคียงเลยพี่น้อง ยกคร่าวๆ ว่า ถ้าภัยแล้งนี่นะครับ มันอยู่ที่เฉพาะจุด บ่ได้ประกาศเป็นภัยพิบัตินะครับ ก็สิบ่ได้รับความช่วยเหลือหยังจากรัฐบาล ซึ่งปีนี้พ่อใหญ่ต้อมนี่ครับ สิฟ้องด้วยภาพ ซึ่งปรากฏแต่อดีตที่ผ่านมานั่น เฮาบ่ได้นะครับ บ่ได้ นี่แหละครับ ถ้าผู้มีนา โนนบ้างท่งหนึ่ง นาคุ้มบ้างท่งหนึ่ง บ่แปลกครับพี่น้อง ก็ยังพอซอยเจ้าของได้ หรืออย่างน้อยๆ ก็บ่ได้ขายก็พอได้กินนะครับ การที่ลงทุนไปก็ต้องขาดทุน มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าแปลกจังอยู่ได้ ก็เพราะว่าไร่ละพันนะครับ มาจุนเจือเพิ่นไว้ แต่ที่นี่ไร่ละพันบ่มี การเยียวยาภัยแล้งเฉพาะจุดยังไม่เกิด นโยบายยังไม่ชัดเจนนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ เป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเฮาชาวไร่ชาวนา พี่น้องเกษตรกรในทุกภาคส่วนเลยพี่น้องนะครับ ได้เกี่ยวข้องกับเฮาโดยตรง บ่เป็นอันเช่นแบบว่า เอ้า ที่เฮาปลูก ฝัง เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์สาวาสิ่ง เป็นข้าว เป็นน้ำ เป็นผลไม้รากไม้ เป็นผัก เป็นหญ้า ก็ดำรงขึ้นด้วยคำว่าเกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรรม ยากพี่น้องนะครับ ยากที่จะให้เกิดความก้าวหน้าต่อไปนะครับพี่น้อง คร่าวๆ ไว้พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาว่ากัน หันมาทางด้านรถเกี่ยวเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข้าวอยู่ไส พ่อใหญ่ต้อมก็สิไปเกี่ยวอยู่หั่นนะครับ จากเป็นมื้อวานครับพี่น้อง มื้อวานนี้ทางผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการใหญ่เด้อพี่น้อง เพิ่นได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนพ่อใหญ่ต้อมจากพุ้นล่ะครับ จังหวัดอุบล อุบลราชธานีนะครับ ผู้จัดการภาคว่าจั่งซั้นนะครับ ได้มาเยี่ยมเยียนพ่อใหญ่ต้อมว่าเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าแก่ โอ้ เป็น 10 ปีแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดรถเกี่ยว รถไถเฮามานี่ก็ได้ จากคันหนึ่งก็เป็นคันสอง ก็คันสองก็เป็นคันสาม เอาไปเอามามีอยู่หกคันพี่น้อง นี่แหละครับ ก็เฮาก็เฮ็ดแบบบ่ได้เสียเครดิตอีหยังมากมายนะครับ ก็เลยเป็นลูกค้าที่ดี ก็อยากให้พี่น้องเป็นจั่งซี้สุผู้สุคนนะครับเด้อ ถ้าเห็นว่ามันเฮ็ดเป็นตาดี เป็นตามีลูกค้า เวลาเฮาไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ไถไฮ่ไถนา เฮ็ดให้เพิ่นดีๆ กำไรหน่อยแหน่ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมันก็อยู่กันได้นะครับ พี่น้องเนาะ เพิ่นได้มาพี่น้อง ได้มาเยี่ยม แล้วก็ได้นำโครงการดีๆ มา โอ้ ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ เว้าม่วนๆ พี่น้อง ผู้จบผู้งามคือหยังนี่ตั๊ว บัดจื่อซื่อลาวบ่ได้ปานใดสำเร็จบาด ให้เบิ่งภาพเบิ่งผู้ใดก็ได้เห็นก็สิฮู้จักอยู่ดอกนะครับเนาะ ว่าเพิ่นเป็นผู้ใดนะครับ ตามที่ขึ้นภาพให้เบิ่ง โอ้ มาฮอดเพิ่นก็มาเสนอนะครับ สินเชื่อทางใดล่ะพี่น้อง เป็นการซ่อมบำรุงนะครับ เป็นบัตรเครดิต ซึ่งบัตรเครดิตตัวนี้เพิ่นว่าบอกได้ว่า ก็คือเฮาสามารถสินำนะครับ ไปเบิกตามศูนย์ต่างๆ นะครับ ไปเบิกเอา บ่ว่าสิเป็นอะไรทุกชิ้นทุกตัว ว่าซั่นครับ ในวงเงิน 50,000 บาทนะครับ ถ้าเฮาบ่เบิกบ่จ่ายก็บ่ได้เสียหายอิหยัง ว่าซั่น บ่มีดอกหยังดอก ว่าซั่น ก็คล้ายๆ กับบัตรเครดิตทั่วไปนะครับ ประมาณ 4 เดือน 4 เดือนเพิ่นจั่งสิมีดอก ก็เป็นการดีพี่น้อง อันนี้บ่เป็นการโฆษณาให้เพิ่นเด้อ ก็เห็นว่าเพิ่นนำนโยบายดีๆ มาก็ โอ้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ หันมาทางพี่น้องเฮานะครับ เหลือข้าวเหลือน้ำอยู่ไส พ่อใหญ่ต้อมสิไปเกี่ยวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมไป พ่อใหญ่ต้อมนี่พร้อมแล้วเด้อ ซ่อมรถก็ได้ประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อใหญ่ต้อมก็ขอจบส่ำนี้นะครับ มาคลิปต่อๆ ไปนะครับ พี่น้อง สิพาพี่น้องเรียกร้องเอาว่าไร่ละพันเฮาให้ได้ แล้วก็ ภัยแล้ง ทางรัฐบาลจะว่าจั่งใด สำหรับน้ำท่วมเฮาเห็นมาแล้วพี่น้องว่าท่วมเฉพาะจุด ผู้ละไร่สองไร่ หม่องทางเทิงมันบ่ท่วม ข้างล่างมันท่วม จั่งซี้เพิ่นก็ได้พี่น้องนะครับ เพิ่นได้รับความช่วยเหลือ ก็ดีใจพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเพิ่มเป็นวงเงินนะครับ จากการช่วยเหลือไร่ละ 1,300 1,400 เนี่ย สิขึ้นไปเป็น 2,200 โอ้ ดีหลาย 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 กราบขอบคุณขอบคุณไปทางรัฐบาลว่าพี่น้องภาคเหนือเด้อ พ่อใหญ่ต้อมก็เบิ่งข่าว เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวแล้วก็ โอ้ ท่วมหลาย ท่วมหลายครับผม ท่วมหลาย ท่วมเฮือน ท่วมซาน ท่วมไฮ่ ท่วมนา คำว่าน้ำท่วมก็บ่ดีนะครับ บ่ว่าสิแล้งก็บ่ดีนะครับ กับเกษตรกรนะครับ ถ้าขาดน้ำแล้วก็บ่ดี ถ้าน้ำหลายเกินไปก็บ่ดี นั่นมันเป็นที่มาของเกษตร คำว่าเกษตรกร แล้วพ่อใหญ่ต้อมก็สิได้พยายามนะครับ ติดตามเฮ็ดคลิปทวงถามไปยังรัฐบาลสำหรับไร่ละ 1000 นะครับ จนกว่าเฮาสิได้ หรือมันสิเป็นแบบใด รัฐบาลใดสิเฮ็ดจั่งใดกับเฮา ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ต้อมก็ขอจากลาลาจาก อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆ ไปด้วยครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ